ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา391เมื่อคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งได้ใช้สิทธิเลิกสัญญาแล้วคู่สัญญาแต่ละฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งได้กลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิมแต่ทั้งนี้จะให้เป็นที่เสื่อมเสียแก่สิทธิของบุคคลภายนอกหาได้ไม่วรรคสอง ส่วนเงินอันจะต้องใช้คืนในกรณีดังกล่าวมาในวักต้นนั้นท่านให้บวกดอกเบี้ยเข้าด้วยคิดตั้งแต่เวลาที่ได้รับไว้วักสาส่วนที่เป็นการงานอันได้กระทําให้และเป็นการยอมให้ใช้ทรัพ์ยนั้นการที่จะชดใช้คืนท่านให้ทําได้ด้วยใช้เงินตามควรค่าแห่งการนั้นนั้น หรือถ้าในสัญญามีกำหนดว่าให้ใช้เงินตอบแทนก็ให้ใช้ตามนั้นวัคซีการใช้สิทธิเลือกสัญญานั้นหากระทบกระทั่งถึงสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายไม่